สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะผัดแตงกวาค่ะ แตงกวาผัดเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ไข่ด้วย ก็มีไข่ไก่สองฟอง แตงกวาค่ะ ปรุงเครื่องลงไปในแตงกวาเลย เต้าเจี้ยว ผงชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ แค่นั้นแหละ ไม่ต้องใส่เค็มเกิน ให้ออกหวานหน่อย ต่อจากนั้นก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมลงไป พอกระเทียมหอมแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ก่อน เจียวกระเทียมให้เหลืองแล้วให้หอมก่อน อ่า เหลืองแล้วหอมแล้ว ไข่ลงไปเลย ไข่ก็เอาลงไปเจียวธรรมดานี่แหละ สับๆให้เขาเป็นชิ้นๆหน่อย ต่อจากนั้นแตงพร้อมเครื่องปรุงก็ใส่ลงไปเลย แตงผัดเต้าเจี้ยว เราจะผัดไม่ไม่เละหรอก จะผัดกรอบๆ จะกินกับเอ่อน้ำพริกเผา เนี่ยผัดให้แตงโดนความร้อนหน่อย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อจากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะ แตงผัดเต้าเจี้ยว กรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวกินกับน้ำพริกเผา ไม่ต้องผัดให้สุกเกิน